อุ้ยพี่น้อง โอ
เก็บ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 
้ พาโทโท โอ้ยพี่น้อง พูนพูน ปาโท
เกิด เกิดจนนั้นหมดละ
ปาโท พี่น้อง
ซ้อนก่อนนี่
ปุ้ยพุ่น ปาด
ดึงเอาสิก็ได้
เก็บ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 นี่ เก็บเก็บพี่น้อง ดึงเลย มันบ้าเลย เอามึงยาไปก็เป็น <laughs> ปาดไปน้อง เมื่อกี้นี่ครับไปบ่เห็นเลย
อ่ะ บ่เห็นเลย
หากลับอีก
ด้วยสายตามันบ่เข้านี่บ่ฮะ
เออ
บอกก็ว่าเข้าอยู่นะ
หาเขี่ยอยู่นะ
นะหนูก็ไปนี่เด่นนี่
อืม อืม
หนูก็ไปนี่ หนูรอดมานี่ซ้ำนะ
เออ
นี่หนูรอดมานี่ลุบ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 ไปนี่
ไป <laughs> ปาดพี่น้อง เจอหมูใหญ่คัก ปุ้ยพี่น้อง
เก็บไทยรถนะเก็บไว้เก็บเก็บรถ
เก็บ เก็บรถ
หาขาไม่เจอขาอยู่ทางไหนวะ
เอาเมื่อไว้ก่อนเนาะ
อืม ไว้ก่อน
นี่จะมาอีก โอ้พี่น้อง คน สวยๆเลย เอาเลยบ่ต้องนะมัน บ่ได้ขายมันอยากลอยเลย
เออมันเกิดแต่เมื่อวานเนี่ยนี่
อืม พี่น้องเอ้ยสอนน้องคอยหน่อยสิน้อง
โอ้ยอยากมาเจอแต่เมื่อวานนี้เลยเนาะ
เนาะเมื่อวานน่ะพอดีเมื่อวาน
โอ้ยรอยหนูเหยียบจนมุนหมดคนเห็นบ่ รอยหนูเหยียบจนมุนมันเหยียบไปนี่เลยเข้าไปหาไอ้
นี่พี่น้องดอกงามๆอยู่นี่ นี่พี่น้อง โอ้ดอกงามๆใหญ่ๆ พุ่นนะอุ้ยพี่น้องเอ้ย พูนพูน ปา
โอ้ยอยากเจอแต่เมื่อวานนี้จน้
อุ ยพี่น้อง
โรยหมด
หมูใหญ่ครับ เก็บสวยกันพี่น้อง เผาแล้วพี่น้องเผาไปหาหมองใหม่ กองไว้กองไว้ก่อนพี่น้อง
โอ้ยอยากเจอแต่เมื่อวานนี้
อุ้ยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย อืม ง้างแผ่นดินขึ้น
โอ้ยเนาะ คันไปเมื่อวานก็ย้านบ่เห็นแหละ มันบ่บานบ่เห็นแหละมันบังไม้
บานแล้วเมื่อวานนี่ แต่เมื่อนี่มันโรยเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
ที่แล้วหนูมาเก็บกับอันที่นี่
ดอกตูมมันเด้ ดอกตูมพี่น้อง
หนูมาเก็บกับที่นี่
ตุ่มๆงามๆนี่ก็แม่นนี่นี่นี่
ขีดเส้นขีด ขีดเส้นกลางไปเลย แม่น
บ่แม่นบ่
ขีดเส้นกลางไปเลยยังว่าหนูมากับพี่นี่
โอ้ดอกตูมพี่น้อง โอ
พี่น้องดูค่ะดอกตูมขนาดเอาครึ่งเดียวได้นี่
้ ขามัน อืม นั่นแหละเอาครึ่งเดียวไว้เสื้ออีก มันแก่แล้วไปเนาะ มันกินได้อยู่สุมนี่ มันบ่กลับหลังก็บ่ได้บ่เห็นโอ้ยนี่ ป๊าดโธ่
ครึ่งเดียวเลย มันได้เดี๋ยวเอาตะกร้านั่นมากัน มันว่ามาหาเก็บแบบนี้
โอ้ยขามันพี่น้องเอ้ย
ไอ้ก็เคลียร์อยู่นี่ว่าแม่นบ่
โอ้มันก็เคลียร์แล้วเลาะนี่นี่นี่เขาก็บ่ได้มองมาพี่ <laughs> กับ เคลียร์กับหลังเอ้าเจอเซยบ่นี่ ป๊าดพี่น้อง ทีแรกก็เคลียร์นะเลาะๆนี่พี่น้องมันมันบ่เห็นเว้ย
หนูก็เคลียร์หนูก็มานี่แหละ มันยังเอามา มานี่
เก็บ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 
เก็บตอนนี้แหละแต่อายเห็นเถอะ
โอ้ยพี่น้อง พูนเต็มตะกร้า พี่น้องเต็มตะกร้าเห็นบ่
เก็บไปรถบ่ได้ขากระซ้าง
อ่ะ อย่าเลยเอาไว้เสืออีกเนาะ มันเป็นเสือเป็นอะ นี่พี่น้อง <laughs> เต็มตะกร้าเลย ป๊าดเจ้า เก็บเก็บเนาะ คุณยังไงพี่น้องพูนอากลากพี่น้อง
ข้ามตรงนี้ก็ได้ได้นายจ้ะ
อืม
นั่นอะไร
อืม
แต่ว่าเขาจะไปเบิ่งพุ่นก่อนบ่
ไว้พงพุ่นก่อนเมื่อไว้นี่ เดี๋ยวบ่ไว้บ่
เอาไว้นี่ก่อนเคลียร์ตัวเนาะ
เพราะเมื่อไว้บ้านพุ่น
เอามือไว้บ้าน
อืม โอ้ยเต็มปานนี้ไปหาต่อบ่มีหม้องใส่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอาถุงปุ๋ยบ่ได้ มุนหมดบ่ได้กินแล้ว
ขามันเอาไว้เป็นเสื้อเนาะ
เออ ขาเอาไปไหนอีกขามัน เอาครึ่งหนึ่งเอาไปครึ่งหนึ่งพี่น้อง
ดอกตูมมันก็จะขุดอยู่นะมันเอาเนี่ย
ขุดโลดดอกตูม ไหนดอกตูมๆก็ขุดอันนี้ดอกแก่ลอยๆก็เบา ดึงเอาดึงเอาพี่น้องมันจึงอันนั้นส่วนขา เฮ้ยสอนขาพี่น้องโคตรยาวเลย โอ้ยขามันพี่น้อง ใส่ตะกร้าใน ตะกร้าเขาก็เต็ม เอ้ยพี่น้องเอ้ยหลังฝนตกสี่ห้ามื้อ นี่เอาพังนี้ก่อนเถอะ นี่พี่น้อง นี่ก็แม่นนี่นี่ <laughs> คือว่าบ่แม่นไปได้เตะคือเตะบอลอย่าได้พี่น้อง บ่เห็นเตะคือบอลมาแล้วทำไม พุ่นน่ะ นี่ก็แม่นนี่นี่ มันบังกงใหม่พี่น้องเอ้ยบังใหม่ๆโอ้ สายตามันมันบ่ตกบังเดียวพี่น้อง
ดอกสำนี้เพราะว่าอยู่น้อยเนาะ
เมื่อตะกี้ อืม
แข็งดี
เมื่อตะกี้ก็ผ่านอยู่นะพี่น้องมันบ่เห็น หากำลังพอดีเจอเลยพี่น้อง สวยดงผิดเห็น
เพิ่น ใส่ปุ๋ยอยู่เถอะ
เพิ่นขุดมันเนาะ
ฮะ
เพิ่นได้หญ้ามัน ขามันพี่น้อง เอาดินออกจากขา โอ้ยพี่น้อง ป๊าดตัวนี้เองขาใหญ่
โอ้
น้อยใหญ่ครับ โอ้ย ป๊าดเจ้า
สองดอกพี่น้องพี่น้องกัน
กำลังตูมเนาะ กำลังแทงขึ้นก็มีไปเบิ่งมื้ออื่นพอดีอีกเนาะ นี่พี่น้อง
ดอกประมาณนี้เนาะ
นี่
ดอกน้อยเนาะ ก็บ่เฮาดุนี่ล่ะก็เฮาได้กิน
เอานี่ก่อน เอามันจึงค่อยเคลียร์เบิ่งมันเธอมีดอกตูม
มัน นั่นล่ะ
ก็บ่มี
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมือกับไปแล้ว ต้องพักต้องแน่อุบาทอุปพะโล
โอ้พี่น้อง โอ้ขามัน โอ้พี่น้อง
นี่นี่
นอนน้อยพี่น้องมันมันเป็นตุ่มหน่อยนอนน้อยพี่น้อง
น้อย น้อยมัน
โทษเอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ใต้ใบตองมันมองไม่เห็น อยู่ใต้ใบตอง
ตัวนี้คือแตกโอยุจังซี่
นี่คือจังว่ามีรอยเหยียบนี่นะ
ถือใบตองใบตองมันบังเลยแตกโอยุ
ตองมันหนาว่ะ
ตองมันหนา
ก็เลยหักมันเหยียบมัน
เปล่าเอาว่ะ ไปขูดแต่อยากไปขูดอยู่เฮือนพุ่น
แม่มันเฝ้านะคนนะ แม่มันเฝ้า
โอ้ยพี่น้อง
มันสวกสวก แม่มันเฝ้า
อู้ตัวนี้ขาใหญ่คักเลย
อืมพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องขาใหญ่ดี
ขาละโลพี่น้องพุ่น
นั่นน่ะ
ขาละโลขาละโลพุ่น
อืม
ขาละโลขาละโล
ตัวนี้คือเน่าโอ้ลอยหมดเลยพี่น้อง ทั้งเน่าทั้งลอยแหละ
เออปวกหลาย
ปวกลายกระดอกคุณพี่น้อง
เอาไว้ให้ปวกสั้น
เอา
ให้ให้เจ้าของมันซะปวกมันดังจวงจวง
เก็บเก็บเก็บพี่น้อง เต็มตะกร้าเลยได้วันนี้
เอาไปใส่อันใส่อัน เอากบลอกลอกกบเปยบ้านเราก็ได้ได้ไปมันก็น่า
เอาไปโลดเอาไว้ใกล้ๆบ้าน
เออบ้านเรา
เธอมันเกิดอยู่บ้านอีก
อืม
นี่นี่นี่
มันเกิดอยู่บ้านเรา
เอาไว้เป็นเห็ดเสือโลด
ใส่น้ำใส่ผงชูรสใส่เอ็มร้อย แล้วก็เทลง
นี่นี่สวยๆ โอ้ลอย คันบ่อันนั้นใบตองบังมันก็ยังงามอยู่
เอาก่อนเดี๋ยวไปเฮ็ดกิน
เห็ดเสือมัน
ซื้อเอ็มร้อยมาขวดหนึ่ง
เต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ย
พอพอพอ
แล้วเลาะบ้านเฮาสิบ่เกิดบ่
จัก
เดี๋ยวลองเมื่อเบิ่งจังหน่อย
เอ้ย นั่นจังเบิ่ง เอาไปล็อกมาตะก่อน
แล้วเมื่อ เมื่อแต่เนี่ยมือเบิ่งเลย เธอก็เมื่อบ้านอ่ะไอ้ก็ลองเข้าเบิ่งนะครับ ให้เสือมัน เก็บพี่น้อง โอ้ยเห็นเมื่อวานนี่พอดีพี่น้องเอ้ย
เต็มตะกร้าพี่น้องเอาเก็บไทยแน่พี่น้อง เก็บไทย
<laughs> อยากหัวเด้พี่น้องได้หลายเว้ย ครั้งแรกได้เฮ็ดได้เฮ็ดลาดปานนี้
ได้หลายยังหลายบ้าน
หลายแต่บ้าน
หลายบ้าน
อืม ตัวนี้ตูมงามไหมเนี่ย แข็งๆอยู่นี่มันบ่ถึกใบตองเนาะ มองในมือถึกใบตองมันอยากเหนา
พี่น้องพี่น้องขาละโล
โหขายาวครับ ได้หาบแล้วพี่น้องข้าเจ้าก็ได้สองสามหาบ ฮือฮากันว่าได้เฮ็ดหลาย พละหาบสองหาบข้อยก็ได้หาบคือกันพี่น้อง
หาเห็ดบาน
เออ หาบเฮ็ดบานพี่น้องข้าเจ้าได้หาบเฮ็ดตุ่ม นี่ได้หาบเฮ็ดบาน ตามมูลก็เอาพี่น้อง ก็ยังหนีบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หาขาเดียว
นี่ นี่พี่น้องนี่ ตัวนี้คือตัวนี้เขาเหยียบเตะแล้วตัวนี้ มันบ่เห็นตัวนี้ นี่
ปาดเบิ่งแน่รอตีนอ้าย
นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยเต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ย นะ ตะกร้าใหญ่เลยพี่น้องนี่ เต็มตะกร้าเลย อืม หาต่อพี่น้องหาต่อ นี่พี่น้องสามดอกอุ้ยนี่นี่ นี่
มันบ่ได้หาได้เดินอยู่บวกไปคนเดียว
อ่ะ
บอนเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไป
นี่ ดอกงามดอกใหญ่นี่นี่ ดอกงามดี แดดส่องใส่ <laughs> เหลื่อมคัก ดอกใหญ่มันก็เหลื่อมพี่น้อง นี่
สามดอก
นี่เฮ้ย
บานแต่เมื่อคืน เมื่อวานยังมาแดงบาน
อืม นี่พี่น้อง ก็แม่นตัว น้อยๆ เห็ดปวกตาบพี่น้อง โอ้ เห็ดปวกตาบ นะ นี่ ดอกนึง โอ้พี่น้อง เห็ดปวกตาบ โอ้ตัวนี้โรยแล้วนี่ เทียมเป็นเสื้อซะ นี่พี่น้อง นี่โอ้ดอกงามๆพี่น้อง อุ้ย ดอกสวยๆงามๆครับเห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบใหญ่พี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้มันเกิดมา โอ้ยพี่น้อง เอายากเว้ย เดี๋ยว นี่ มันเกิดตามโคนปลวกพี่น้องนี่ โอ้ตัวนี้ โอ้ เห็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย โอ้นี่พี่น้อง เห็ดปวกตาบเลยพี่น้องนี่ นี่ขามันจะออกสั้นๆดอกใหญ่ๆพี่น้อง อีกดอกนึง นี่ ขาสั้นๆดอกใหญ่ๆบางดอกก็ยาวพี่น้องคน โอ้พี่น้อง ป๊าดโจ นี่นี่ นี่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  พุ่นพุ่น พุ่นพี่น้อง พุ่นก็แม่นพุ่น พุ่นดอกใหญ่โอ้ตัวนี้ดอกใหญ่ ป๊าดโจพี่น้อง โอ้ อุ้ยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย ไปกันไว้ บานแล้วบานแล้ว นี่ อุ้ยตัวนี้ ขายาวครับพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยพี่น้อง มาสองคนพี่น้อง ผู้หนึ่งไปหาหมองใหม่ โอ้ย น้องเอ้ย ป๊าด จุ่มเดียวจุ่มเดียวคน จุ่มเดียวพี่น้อง ป๊าเห็นเมื่อวานเนี่ยพอดีเลยพี่น้อง โอ้ดอกตูมพี่น้อง เห็ดปวกจิกนี่ ป๊า อุ้ยพี่น้อง ป๊าดโจ งามๆครับนี่ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดปวกจิกมันเป็นเห็ดปวกตาบเห็ดปวกจิกพี่น้อง โอ้มันเกิดอยู่ในพุ่มหญ้าพี่น้อง พุ่มใบตอง โอ้ เห็ดปวกจิก โอ้ผู้หนึ่งอยู่พุ่น นี่พี่น้อง อืม โอ้ยพี่น้อง เห็ดปวกจิกโอ้ดอกงามๆใหญ่ๆ พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกงาม โอ้ลอยแล้วตอนนี้ เห็ดเสือ
เห็ดปวกกิกด้วย
โอ้ ย
ไอ้
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกกี
เห็ดปวกจิก
เออ
โอ้
เห็ดปวกกีด้วย
อาศัยเลย
ดอกที่แดง เห็ดปวกกี มันเห็ดปวกตา
เอามาไว้ที่นี่
เอาไว้อีกเอา ไปหาเมื่อมาหมดแล้วบ่ทาง
ยัง
ทางนี้ก็ทันที่สุดบ่
อืม
เห็ดปวกกี
บ่ทันได้เคลียร์หาเนี่ย
นี่เขาเรียกเห็ดปวกกี
พี่น้องเต็มตะกร้าเลย